ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง สร้างบรรยากาศดีๆ ระหว่างเพื่อนร่วมงานกันดีกว่า ครับ คนเราเกิดมามีนิสัยต่างกันครับ ได้รับการสั่งสอนและการเลี้ยงดูต่างกัน ดังนั้น เมื่อต้องอยู่ร่วมกันก็คงเลี่ยงการเกิดปัญหาบ้างไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกัน ในการทำงานบางครั้งคุณต้องเจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่สุภาพ ชอบพูดว่ากล่าวเหน็บแนมหรือหนักหน่อยก็คอยแย่งผลงาน ซึ่งเมื่อเกิดเรื่องแล้วส่วนใหญ่มักมองหน้ากันไม่ติด ไม่อยากพูดหรือทำงานด้วยกันเลยก็มีครับ กลายเป็นว่างานที่ทำอยู่เกิดความล่าช้า ขลุกขลัก ส่งผลเสียต่อการทำงานตนเองเข้าไปอีก เพื่อไม่ให้คุณและเพื่อนร่วมงานของคุณมีปัญหาต่อกัน เรามีวิธีสร้างบรรยากาศดีระหว่างการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นมาฝากครับ ดังนี้ครับ 1. พยายามมองโลกในแง่ดีครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องทำงานให้ยิ้มทักทายเพื่อนร่วมงานอย่างเป็นกันเอง เฮ้ สบายดีไหมครับ ทำความเข้าใจให้ตรงกัน คุณควรทำความเข้าใจในสิ่งที่เพื่อนร่วมงานพูด หากไม่แน่ใจให้ถามเพื่อนร่วมงานให้ชัดเจน อย่าเก็บไปคิดสรุปเอาเองว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ในทางกลับกันเพื่อนร่วมงานก็ต้องถามให้แน่ใจเช่นกันครับ ครับ สร้างความเป็นหมู่คณะ หากมีการประชุมควรเตรียมงานให้เรียบร้อยและมาตรงต่อเวลาทุกครั้ง กระจายประเด็นหรือปัญหาให้ทุกคนฟังร่วมแสดงความคิดเห็น ไม่พูดอยู่ฝ่ายเดียว และพยายามเอาใจเขาใส่ใจเราเห็นใจในการทำงานร่วมกันครับ ครับ ไม่ตั้งกลุ่มซุบซิบนินทา หากการพูดคุยเริ่มสนุกสนานจนกลายเป็นการนินทาหรือการปล่อยข่าวลือให้หลีกเลี่ยงจากการสนทนาเช่นนั้น โดยหลีกเลี่ยงโดยให้เหตุผลว่าต้องขอตัวไปทำธุระอื่นอะไรประมาณนี้ครับ ครับ พยายามไกล่เกลี่ยปัญหาหากรู้สึกว่าคุณกับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากัน อาจใช้วิธีขอคุยเป็นการส่วนตัว เปิดอกพูดคุยระหว่างกัน แต่ต้องไม่แสดงอาการก้าวร้าวหรือข่มขู่ จำไว้ว่าเราต้องหาทางออกไม่ใช่หาเรื่องนะครับ ครับ อันนี้สำคัญครับ อ่อนน้อมถ่อมตน อย่าโอ้อวดความสามารถของตนเองครับ หรือเอาความดีความชอบจนเกินงามครับ อย่าเปิดเผยเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว ประวัติการเปลี่ยนงานหรือเจ็บป่วยต่างๆ คุณคงไม่อยากให้เพื่อนร่วมงานนำไปพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเป็นแน่ ดังนั้นเปิดเผยความลับเรื่องส่วนตัวให้ใครต่อใครรู้ทั่วกันครับ อันนี้สำคัญครับ ไม่สร้างความลำบากใจให้แก่เพื่อนร่วมงาน ไม่ควรอย่างยิ่งในการวิพากษ์วิจารณ์ หรือนึกสนุกล้อเลียนเพื่อนร่วมงานครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องประเพณีเชื้อชาติหรือศาสนาครับ ครับ การทำงานทุกที่ย่อมมีปัญหาครับ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรหรือตำแหน่งอะไรก็ตาม ดังนั้นเราต้องอยู่ในสังคมอยู่ร่วมกันกับคนอื่น หมั่นคิดเสมอว่าไม่มีใครเกิดมาพอดีหรือดีพร้อมทุกคนมีข้อดีข้อเสียครับ หากเกิดปัญหา ระหว่างเพื่อนร่วมงานให้พยายามไกล่เกลี่ยปัญหาพูดคุยทำความเข้าใจให้ตรงกัน อย่านำเอาทิฐิหรืออุปสรรคในการทำงานมิฉะนั้นคุณจะทำงานอย่างเป็นทุกข์ตลอดเวลาพูดคุยกันสักนิด และคุณจะรู้ว่าปัญหาที่แท้จริงนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยครับ ขอบคุณครับ